ผมจะพาอาจารย์เนี่ยมาที่บ้านคนคนหนึ่ง
ใคร
ยูทูบเบอร์ชื่อดังของประเทศไทย
สวัสดีค่ะ
นี่คือเก๋ไก๋สไลเดอร์
Channel
เขาไม่เรียกว่าทีวีแล้ว
เขาเรียกว่าอะไรคะ
ทีวี
ใจ
นี่ก่อใช้ปะเนี่ยยุคเก้านี่หนูจะรับทรัพย์แบบโคตรๆอ่ะ
ต้องบีบแรงขนาดนี้วะเนี่ยผมอยากเป็นยูทูบเบอร์อันดับหนึ่งแล้วผมบอกคุณแล้วผมได้อะไรวะ
ห้าบาทนะเจ้าพี่ขอเช่าพื้นที่สักส่วนหนึ่ง
ไม่ให้
คือตรงเนี้ยผมไม่ติอะไรเลยผมติตรงเนี้ยที่เขานั่งผิด
ครับ
ค่ะ
อืมจะอย่าลืมนะ
แทนที่มันจะเป็นร้อยมันเป็นเจ็ดสิบมันเป็นแปดสิบ
อยากได้ร้อยหรืออยากได้เจ็ดสิบ
อยากได้เจ็ดสิบ
อ่ะโอเคงั้นไว้ตรงนี้แหละ
อ่าโอเคเอาไว้ตรงนี้แหละเฮ้ยต่างคนต่างอยู่
เฮ้ย แล้วจะมาช่วยจัดทำไมล่ะ
เออ
<laughs> อยากได้ร้อยอยากได้ร้อย
เอาร้อย
เอาต้องเอายาวได้กับเข็มมา
นั่นแหละ
ไอ้แฟนตายเลยเล่นมุกนี้แฟนตายเลย
ตำแหน่งบันไดอันนี้เป็นตำแหน่งที่ได้รับพลังงานที่ดีมาก
นี่
บันไดเนี่ยเปรียบเสมือนมังกรที่เลื้อยอยู่คนจีนเขาเปรียบเทียบอย่างนั้นนี่เขาจัดไว้ถูกต้องถือว่าดีมากแล้วก็ห้องเนี้ยไม่ต้องเอาอะไรเพิ่มแล้วให้โปร่งๆแบบนี้ดีมากมหาเฮงมีดอกไม้อันหนึ่งขึ้นมาตรงนี้เป็นโคมไฟตรงนี้เป็นโคมไฟแล้วผู้บริหารนั่งนี่โอ้โห
มหาเฮง
สุดยอดภาพมาเลย
ในชีวิตนี้คิดว่าอยากจะแต่งงานไหม?